ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับทุกท่านที่ให้ใจกับครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อย มาแล้วจ้ะ
ยกทัพเราอยู่กันที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับลานกิจกรรมชั้นจีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ยกทัพ ครับ
22 มิถุนายนนี้เลยครับ
แน่นอนครับเรามีของดีของเด็ดเยอะแยะมากมายและไปทุกปี
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
นะครับปีนี้ก็เช่นเคยครับ
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ทราบท่านเคยดูเวลาที่เราทำไลฟ์สดกันบ้างหรือเปล่าท่านจะเห็นจริงๆนะว่าเวลาเราทำไลฟ์สดในทุกๆจังหวัดหรือทุกๆร้านที่เราไปอย่างนั้นเราทำที2-3 ชั่วโมงนะฮะไม่ได้ว่าน้อยแต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่มีใครเฟกได้อย่างนั้นนะครับไม่มีทางมันอร่อยจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องราวที่เรากล้าพูดจริงว่าเรามีความสุขมากที่พวกเขามาร่วมงานกับเรา
ใช่ครับ
เจ้าที่อร่อยๆเราก็จะรู้สึก happy มีความสุขอย่างเนี้ยคนนี้ไปถ้าอย่างที่เขาบอก
คือแบบว่า
ถ้าเกิดเจ๊อ้วนอยู่ข้างหน้าเขาจะเก็บท้องไว้ก่อนเลย <laughs> ไว้ให้เจ๊อ้วนเพราะว่าเจ๊อ้วนเผื่อมีข้าวเหนียว
เขาโรงเรียน
น้ำกะทิทุเรียน
แล้วก็ถ้ากรณีแบบว่าเขามาเต็มแท้งในสำหรับอาหารคาวแล้วนะครับเขาจะเหลือกระเพาะสำหรับอาหารหวานอยู่นะสำหรับเจ๊อ้วนเขาไปได้อีก
เพราะอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ครับ
เราก็เจอร้านที่ชอบที่ชอบที่ชอบของเรากันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านไปเถอะครับปีหนึ่งเจอกันหนเดียวเท่านั้น อีกไม่กี่วันแล้วนะครับถึงแค่วันที่
ครับ
22 มิถุนายนนี้
ครับ
ใช่ครับ
เท่านั้นนะครับเซ็นทรัลจันทบุรีครับ
ครับ
วันนี้มีเรื่องราวที่มาพูดกันเป็นเรื่องราวที่ผมว่ามันเป็นประโยชน์มากและจริงๆเขาบอกว่าเป็นอาหารเช้าผมเชื่อว่าถ้ามันเตรียมของพวกนี้ไว้ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันบ่ายเที่ยงได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลยได้หมดเลย
อาครับ
ฮะ
ด้วยความเคารพล่าสุดเนี่ยหนูไปกินที่ร้านอาหารกาแฟ สั่งกาแฟ2 แก้ว
ครับ
แล้วอันเนี้ย มีขายแล้ว
เดี๋ยวกาแฟสองแก้วแก้วหนึ่งของคุณเลยแก้วหนึ่งของใคร
ใช่ไหม
อาจารย์เอ็ม
อ๋
เดี๋ยวนี้อาจารย์เอ็ม
อ๋อ
อ
เขากินของดีนะกาแฟ
ครับไม่ใช่หรอกครับเดี๋ยวนี้เขาจีบอาจารย์เอ็มแล้วครับเขาตกลงว่าจะตกล่องป่องชิ้นอยู่ด้วยกันแล้วนะเรามาดูกันครับวันนี้เราจะสอนทำแซนด์วิชปูอัดครับ
แซนด์วิชปูอัดรสปูอัดทำง่ายๆเสิร์ฟเป็นอาหารเช้าคืออยากเป็นนักร้องอะ
อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะคุณผู้ชมอย่าทักนะอย่าทักไงบอกว่าอย่าทัก
ไม่มีใครทักเลยครับไม่มีครับ
อันนี้ทำง่ายๆเป็นอาหารเช้าเป็นของว่างเช้าหรือของว่างยามบ่ายให้ทุกคนในครอบครัวได้เลยฮะวันนี้มาดูส่วนผสมกันนะครับ
ครับ ขนมปัง
10 แผ่นครับปูอัด 10 ถึง 15 แท่งนะครับแล้วแต่ชอบเลยมายองเนสนะครับใช้200 กรัมครับซอสพริก50 กรัมครับแตงกวาสับละเอียดเลยนะครับ50 กรัมครับแครอทสับละเอียดเลยนะครับ50 กรัมแล้วก็มายองเนสส่วนสุดท้ายเนี่ยสำหรับทาขนมปังอีก50 กรัมครับวิธีทำนะครับเราจะเริ่มการเตรียมส่วนผสมก่อนนะครับโดยใช้ส้อมเนี่ยฮะเอาส้อมปลายแหลมเนี่ยฉีกตัวปูอัดเป็นเส้นๆดูวิธีจากคุณโก้นะครับ
นี่ ดูวิธีนี่ครับ
คือแผ่เขาออกเนี่ยครับ
แผ่ปั๊บ
แผ่ปั๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาส้อม
ตื้อตื้อตื้อเลยครับ
ค่อยๆขูดไว้คุณทำตามได้เลยนะครับ
เนี่ยฮะ มันง่ายมากฮะ
ฉีกเป็นเส้นฉีกเป็นเส้นนะครับแล้วก็พักไว้
ถ้าผู้ชมเชื่อผมนะครับมันง่ายมากขนาดโกทำได้ท่านต้องทำได้ครับ
เนี่ยครับแล้วก็เป็นอย่างนี้
ฉีกเป็นเส้นพักไว้แบบนี้
ครับผม
อ่ะมาเริ่มการผสมแล้วครับ
ครับ
เอามายองเนสกับซอสพริกนะครับผสมให้เข้ากันครับ
ใช่ครับ
มายองเนสนี่อันนี้เราตวงไว้แล้ว
นี่คือมายองเนส
อันนี้เราตวงไว้แล้วนะครับมายองเนสใส่เข้าไปเลยครับกับซอสพริก
ครับ มายองเนสเนี่ยนะคุณเป็นแบบผมป่ะกินกับอะไรก็อร่อย
อร่อยมาก
ผมไม่รู้เลยผมเป็นโรคบ้ามายองเนสมากแต่จริงๆแล้วมันจริงก็คือไข่ใช่ไหมไข่แดงไข่ขาวไง
ไข่ครับมันเป็นไข่แดงกับไข่ขาว
ใช่ไหมมายองเนสนะท่านผู้ชมนะฮะส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งคือ
ปนกัน คือซอสพริกครับ
ซอสพริกครับ
แต่แล้วก็จากนั้นปุ๊บก็มนุษย์ให้เข้ากันเลยครับผม
คนครับคนครับคนให้เข้ากัน
โอเคคนให้เข้ากันนะครับ ปุ๊บพอคุณคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วให้แบ่งมายองเนสที่ผสมเนี่ยออกครึ่งหนึ่งครับ
ครับ
ไว้ในชามผสมอีกถ้วยหนึ่งที่เราเตรียมไว้ให้
ครับ
นี่คุณโก้ผสมแล้วเนี่ยอันนี้เราเห็นเป็นสีออกแดงๆแล้วแต่คุณโก้จะเห็นออกเป็นสีชมพู
โอ้โห อย่าหาเรื่องเลยครับชีวิตครับ
โอเคพอผสมเรียบร้อยแบ่งมายองเนสออกมาครึ่งหนึ่งครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เอาเส้นปูอัดเนี่ยใส่ลงไปจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
นี่ครับ
เอาเส้นปูอัดใส่ลงไปนะครับนี่
เท่าที่เราทำมาพอแล้วครับขนาดนี้ก็เดี๋ยวมันเยอะไปแล้วมันก็ไม่อร่อย
ปึ๊บ โอเค แล้วก็พี่โก้ใส่แตงกวาสับลงไปได้เลยครับ
แล้วก็
ใส่ซอสพริกลงไปเลยครับ
ซอสพริกใส่ไปแล้วครับ
ใส่ไปแล้วโอเคแครอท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 แล้วก็คลุกเคล้าเบาๆให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันครับ
คุณมั่วแล้วคุณมั่วแล้ว ฮะ จริงๆแล้วทั้งหมดนี่คือเสร็จแล้วด้วยซ้ำ
ใช่ครับทีนี้ก็จะเหลือขั้นประกบแล้ว
แต่ตอนนี้ก็เหลือที่ขนมปังใช่
ก็คลุกให้เข้ากันนะครับคลุกเบาๆนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเส้นปูอัดมันจะขาดแล้วมันจะไม่สวยไม่น่ากิน
นี่ฮะ ใช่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 
ทีนี้พอผสมเสร็จปุ๊บเรียบร้อยให้คุณทามายองเนสที่ผสมซอสที่แบ่งไว้เนี่ยลงบนขนมปังให้ทั่วแผ่น
ก่อน
นะครับคือเอาถ้วยนู้นเอาถ้วยนู้นเอาขนมปังแล้วเอาซอสถ้วยนู้นทา
ใช่ไหม ใช่ นี่ครับ
นี่
นี่
ขอให้ทานนู่นนะที่ผสมแล้ว
ไม่ทาในถ้วยผสมกันก่อนใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะทำตัวหน้าไส้ก่อน
ที่ผสมใช่อันนี้ฮะทานอันนี้ ครับโอเคครับแล้วก็เร็วเลยครับ
เสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็เอาตัวที่ผสมมีปูอัดเนี่ยโปะเข้าไปเลยครับ
ทาโปะลงไปเลย
ส่วนขนมปังอีกแผ่นก็เอามายองเนสอันโน้นทาไว้แล้วก็ทั้งหมดประกบกัน
ก็ ครับ
แล้วก็พอเวลาคุณจะทานคุณหั่นครึ่งก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้แล้วครับ
หมายความว่าขนมปังอีกแผ่น
ง่ายๆ ปึ๊บ
นี่
หนึ่งก็คือแบบเดียวกันนี่แหละ
ไม่ทาก้อนเหลืองๆทาเหลืองๆมายอง
เหลืองๆนี่มายองเนสเหรอ
ไม่ยังเล็กครับ
เนสครับ
แบบนี้นะอันนี้มันออกมาเป็น Thousand Island หรือยังเนี่ยนะคล้ายๆนะ
ใช่ครับเป็นคล้ายๆแล้วครับ
คล้ายๆเลยนะ
เนี่ยครับ
เสร็จปุ๊บเอามาประกบกันครับ
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย
แล้วก็คุณหั่นผ่าเป็นสามเหลี่ยมก็จะได้เป็นแซนด์วิชสามเหลี่ยมแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เนี่ยกินแบบ
นี่
ลองได้
ฉ่ำเลย
ท่านผู้ชมดูดิมันเท่มากเลยเนี่ย ลองไปทำดู แต่ขอเตือนนิดหน่อยอร่อยจริงอร่อยครับขอเตือนนิดนึงอย่าทำทิ้งไว้
อร่อยไหม ใช่ต้องทำด้วยสิเลย
ต้องทำสด
ทำแล้วอย่าไปทำเดี๋ยวฉันทิ้งไว้แล้วกันในตู้เย็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะไม่อร่อย
ใช่ครับถ้าให้ทานง่ายก็คือแบ่งครึ่งเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้
ครับ ใช่อย่างนี้
นะครับ
แต่เมื่อกี้ที่เขามองไปมองมาเขาหามีดไม่เจอครับ เวลาจะทำงานเอามีดมาก่อนนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
พักตรงนี้สักครู่หนึ่งเพราะสิ่งน่าสนใจก่อน
ครับ
เดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ มะม่วงหนึบครับ มันอยู่ที่แนวคิดจริงๆ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทุกอย่างมีคุณค่าทุกส่วน
มันภูมิใจเหลือเกินที่ได้กินของแบบนี้อร่อยเหลือเกิน
ท่านผู้ชมฮะคนนี้น่านับถือไหม
โห